อ่านเลย หวยขูด อันนี้ไม่ได้ขูดนานแล้ว ขูดยังไงวะเนี่ย อือหือ เห็นเงียบๆอย่างนี้คืออ่านไม่ออกนะ อะไร เริ่ม ขูดหมดเลย ว่ามีได้เท่าไหร่บ้าง ไอ้เย้ยเย้ย ง่ายๆเลยอันนี้ เคยได้สูงสุดนี่ 10 ยูโร 10 ยูโร 10 ยูโรก็ได้เนื้อสักกิโลนึง เนื้อดีๆหน่อย อาจจะเนื้อดีๆ กิโลละ 19โอ้ไม่ได้เนื้อ อาจจะได้ ไม่ได้สเต็กเป็นเนื้อสเต็กสักหนึ่งจาน อันนี้ถ้ามีเลข 38 ตรงนี้ได้500,000 500,000 ยูโร ถ้าเลขตรงนี้มีตัวไหนตัวหนึ่งนี่ได้เลย ได้ตามเงินที่อยู่เลย ถ้ามี 19ปุ๊บ ได้ 5 ยูโร 26 อ่ะ เห็นไหม 26 ไม่มี 40 เป็นไง ไม่มี ถูกง่ายก็รวยทั้งฝรั่งเศสแล้ว 17 ไม่มี สงสัย 29 เป็นไง เฉียดฉิว 27 28 และก็มา 33 เป็นไงล่ะ ไม่มี สุดท้ายเลข 9 ฮ่าฮ่า จบหมดเรียบร้อย 5 ยูโร ใบนี้ 5 ยูโร Edition Limited เรียบร้อย หมด ไม่เหลืออะไร จบ ปกติเล่นเดือนละครั้งอันนี้ 5 ยูโร ตรวจอีกเผื่อมีเหลือ มีตรงไหนให้ขูดอีกไหม ไม่มี จบ เรียบร้อย ทุกคน ทำอะไรไม่ได้ ทำงานต่อ ทำงานต่อไป ช็อก 5 ยูโร 5 ยูโรนี่ได้เบียร์สักขวดหนึ่ง เบียร์ขวดใหญ่หนึ่งขวด 5 ยูโร ซื้อเบียร์ขวดหนึ่ง ก็เดือนละครั้ง บ๊ายบาย